คือว่าเป็น มันหายาก
ครับ
เออ มัน
ผมเกิดมาผมก็ฮอดแต่เคยเห็นไข่ไก่น้อย
แม่นมันสิเป็นของดี
FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะ แอดมินหูยินข่าวว่าพระอาจารย์มีไข่หน่วยหนึ่ง ไข่แปลกประหลาดเนาะค่ะ ไข่ไก่ผู้อีกต่างหากนะคะ แต่ว่าหน่วยน้อยๆ คือไข่นกกระทาเนาะค่ะ แอดมินก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะ ก็เลยสิพามาสอบถามเรื่องไข่เนาะค่ะ บัดนี้อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขในไข่พร้อม สิเป็นตัวใดนั่นให้มาติดตามไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบิกทรัพย์นาคีนะคะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ แล้วก็สิได้เป็นกำลังใจกับทางช่องค่ะ มาติดตามตามติดไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ว่าไข่หน่วยนี้จะมีลักษณะเป็นแบบใด อยากสอบถาม อันนี้คือไข่บ่ค่ะ คือหน่วยน้อยแท้ค่ะ
อันนี้ไข่ที่โยมเพิ่นเอามาให้
ครับ เป็นที่มาของไข่นี่คือเป็นไข่ไก่แม่ หรือไข่ไก่ผู้ หรือไข่นก ไข่หยังครับ
ไข่นี่น่าสิเป็นไข่ไก่ ไข่ไก่ผู้ ถ้าบ่ไข่ไก่ผู้ก็คือไข่สุด
ครับ
ที่อาจารย์ว่าน่าสิเป็นไข่สุด
อืม
แต่ว่าเพิ่นเบิ่งแนวทางเพิ่นก็ว่าเป็นไข่ไก่ผู้ว่าซั่น
อืม ครับ ครับ
โยมนาเพิ่นเอามา
อืม
อันผู้เพิ่นให้มาเพิ่นสิให้ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิกี่
ครับ
ครับ
บัดนี้โยมนาก็เลยว่าบ่ให้กี่ ก็เลยว่าสิเอามาให้อาจารย์
อืม
เพิ่นก็เลยได้มาให้อาจารย์
อืม
เอามาให้แล้วบัดนี้ อาจารย์เพิ่นเลยบอกว่าพิจารณาเบิ่งแหน่ว่าซั่น เพื่อมีหยังดีๆ เข้ามาว่าซั่น
อืม
อาจารย์ก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่งแล้ว เอ้า เพิ่นว่าคือเป็นจั่งซี้ซั่นเดะ อาจารย์ว่า
ครับ
คือมาเห็น อาจารย์ก็มาเห็นอยู่หัวไข่
ครับ
พอดีสุด
เป็นเลขบ่ค่ะ
แม่น อาจารย์มาเห็น
ตัวใดคะอาจารย์บัดนี้
อาจารย์เห็น สี่ ทีนี้มีสี่ มีสาม มีหนึ่ง แต่ว่ามัน
มีสาม มีหนึ่ง
แต่ว่าอันหนึ่งนี่ มันเบิ่งหนึ่ง เบิ่งอย่างหนึ่ง มันก็คล้ายๆ เลขเจ็ดอยู่
ครับ มีสี่ มีหนึ่ง
มีสี่ มีสาม
มีสาม มีหนึ่ง มีเจ็ดอยู่บ่
มีหนึ่งกับเจ็ดนี่มันคล้ายๆ กัน มันคล้ายๆ กัน แต่ว่าเลขหนึ่งนี่แดงอยู่ แต่ว่าเลขสี่นี่ชัด ชัดงามอยู่
อืม
เพราะว่าเบิ่งเพราะว่ามันบังเอิญบ่มันเป็นจั่งซี้
อืม
เลยมาเห็นเป็นจั่งซี้ซั้นเดะ
อืม
นี่นะ
เราจับคู่ใส่กันเอา
อืม
ผู้ใดมักก็จับใส่เอา
นี่นะเพราะว่าเบิ่ง
ให้เพิ่นจับ
มัน
นี่เอา
ใส่เนาะ
ก็สิ 43กับ17นะ
อ่า มันสิมีเลข
อืม
นั่น
อยู่สี่ตัวเนาะ
ผมคิดว่าอยู่
สามตัวก็สิเป็น 431
อืม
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 ได้แล้ว
นี่ล่ะเพราะว่าเห็น
431 437
หรืออาจสิ
อืม
ตัวท้ายมันอาจสิเป็น คล้ายๆกันก็ได้มันหรืออาจสิเป็น7ก็ได้จั่งซี้นะ
ครับครับครับ
ครับ
ที่อาจารย์ว่าคืออย่างอาจารย์ให้ที่ นั่นล่ะ ที่วัดนั่นล่ะ
อืม อืม
คล้ายๆกันอยู่
ครับครับ
อืม37บ้านเลขที่วัด
อืม
เพราะว่า คันวันพุธเพราะว่าเลขออกวันพุธแม่นบ่
อืมใช่ตรงกันเนาะ
ครับแม่นบ่ล่ะ
จักแล้วครับ
แม่น วันพุธวันพุธ
วันพุธ
แม่น
เลขวันพุธนี่
แม่นแม่นวันพุธเลขวันพุธมันสิมี7มี7มี6มี7
มีหก
อืม
วันพุธเดะนี่
มีเจ็ด
อืม
เลขวันพุธ
อืมเพราะว่าเลขแม่น
เลขกำลังวันบ่ อืม
มันสิมี
แต่เจ็ดก็สิ1737แล้วค่ะ
เลข
อืม
แม่น
เพราะว่านานที่นะ
มาจับคู่ใส่กันเอา
เพราะว่า
47ก็ได้
อาจารย์ก็ว่าจั่งซี้ล่ะว่า3137นี่ล่ะอยู่
ครับ
ครับ
มันเพราะมันคือกัน
ครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเลข 3
1137
วิ่ง
เลข
อ๋อ
เจ็ด
4 437
อื
อันนี้ไข่นี่ได้มาแต่โดนแล้วบ่ครับ
ม
ไข่เพิ่งได้มา2-3มื้อนี่ล่ะ
อ๋อ2-3มื้อ
แม่นคือว่าเป็น มันหายาก
ครับ
มันสิเป็น
ผมเกิดมาผมก็หาแต่เคยเห็นนี่ไข่ไก่น้อย
แม่นมันสิเป็นของดี ก็เลยเอามาไว้
ผมนึกว่าไข่นกแรก
อาจารย์ ขออนุญาตนะครับอาจารย์
เอออะ
ๆแต่เนื้อมันเป็นคือไข่ไก่นี่แหละแต่มันหน่วยน้อย
พ่อไหวเคยเห็นครับ
ตอนแรกว่าไข่นกเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่าเป็นไข่ไก่
ครับ
ครับ
แม่น
เพิ่นให้มา
ผม ตอนนั้นอายุ12ปี
อืม
14ป่ะเนี่ยอาจารย์
เออ ไก่มันเข้าไปไข่
อืมเพราะว่านี่ 4
อืมพ่อเว้าให้ผมฟังแหน่
ไก่มันเข้าไปไข่แต่มันไปกระตาก
ตัวกลางนี่ มัน คล้ายๆ 2แต่
อา
ไก่ผูกระตาก
เบิ่งหนึ่งมันมีหางลงมาครับก็เลยว่าเป็น 3 ก็เลยเป็น1
เอามันคือกระตากดูแท้แล้วเข้าไปเบิ่ง เห็นไข่หน่วยส่ำนี้แล้วเหรอ
แต่เลข 1 1มันเลข
มันออก
เคยเห็นเออครั้งหนึ่งเคยเห็น
ตัวท้ายนี่มันเป็นโค้งๆ
ครับ
นี่ก็มาเห็นครั้งที่สองก็เลยมั่นใจว่าเป็นไก่ไข่
อันนี้ก็เป็นแนวทาง
มัน
ไก่ผู้
หายาก
นะครับเนาะ
อืมมันหายากครับ
ไก่ไก่ผู้หายากอีหลีบ่เป็นตาถิ่ม
โอ้หายากกว่าครับอันนี้
ไข่ไก่บ่ค่ะนี่
หายาก
มันบ่มีแล้วไก่ผู้
แม่น
คือหน่วยหน่อยค่ะ
สู่ไข่
คือไก่ไก่ผู้นี่มันสิบ่ค่อยมีมันสิ
อืม
บ่มี
หายาก
เอาเสีย
หมอหายากนะครับ
เออ
อืม
FC สิได้
อืม
ไก่ผู้ไข่ไก่ผู้มันก็ส่ำผู้ชายออกลูกพู้นแหล้ว
ส่องเลขไข่เนาะค่ะบัดนี้
แม่น
อืม
มันสิบ่ค่อยมีมันสิหายาก
มันก็บ่มีแหล้วล้านหนึ่งก็สิมีผู้เดียวเท่านั้นแห
หลุดแตกเด้อ
เออแม่นอืม
ล้วเนาะ
ว่าแม่นของปลอมเนาะค่ะที่แรกเอา
ของจริง
ของจริงหลุดแตก
จับไปจับมาแล้วเฮ็ดสิหลุดมือบัดนี้
คันหลุดแตกก็สิเห็นไข่
เอาส่องไปนำกันเด้อค่ะบาด้นี้
โอ อันนี้ก็เป็นไข่เขาเรียกว่าไข่เลยนะครับพ่อไหว
ไข่ ไข่ไก่ตัวผู้
อันนี้พิจารณา
ไข่ไก่ตัวผู้
แต่ว่ามันจะมี
เบิ่งเป็นแนวทางก่อนแต่ยังบ่ได้ฟันธงเด้อ
ครับครับ
เอ่อ
ยังบ่
ค่ะ
ครับ
ฟันธง
อันนี้เป็นแนวทางเนาะ
อ่า
เป็นแนวทาง
ค่ะเนาะให้ใช้วิจารณ์ใน
เป็นแนวทาง
ไข่
การรับ
นะครับ
ไก่ผู้นี้
ชมรับฟังเนาะค่ะ
อ่าส่วนมากจะมีแต่ไก่ชนไข่
กะ อืม
นะ
ให้พิจารณาเบิ่งให้
อ๋อ
มันลูกเล็กนี่
พิจารณาเอา
สำหรับเลข
นะเนาะ
เพราะว่า
ลูก
ไข่
บ่แม่นว่าสิ
เล็กนี่แหละ
ครับครับ
เป็น 7
จะมีแต่ไก่ชนไก่เพราะว่าก่อนนั้นพ่อแกชอบเลี้ยงไก่ชน
ฟันธงเลย
อ่า
อ๋อเป็นไข่ของไก่ชน
ถ้าผู้ใดถ้าไก่ตัวใดไข่ออกมาเป็นมีไข่ตัวผู้มีไข่นี่
อืม อืม
เพิ่นสิเอาเป็นพ่อพันธุ์
อื
อืม
คือ
อ๋อนี่
ม
ต้นที่พ่อพันธุ์ที่ดี
อืม
สามารถเป็นไข่ออกมาได้
อ๋อเห็นตัวใดตีช่วยกันเนาะค่ะเนาะบัดนี้
เพราะว่า
อืม
เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะ
ถ้า
อืม
อยู่ในไข่มี4มี3มี1
อืม
แล้วก็1กับ7ตัวเดียวกันครับ
อืม
อันนี้ก็เบิกทรัพย์นาคีก็จับคู่ให้แล้วครับผมเป็น
กำลังพิจารณาไข่อยู่
431 437 แล้วก็
เบิกทรัพย์
กำลังพิจารณาไข่ให้
37 74
FC เบิ่งนำกัน
หลุดแตกเลยรุ่นเลยนี่
อ๋อ
เบิกทรัพย์นาคีกับโอปอจังซี่ปุ๊บนี่คือ5
ของดี
6 5 3
อันนี้เลขไข่เนาะค่ะสิเอิ้นไข่ประหลาดตัวหน่วยน้อยแห้ง
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไก่ชน
บ่เคยพ้อแหม ว่าแม่นของปลอมเนาะค่ะที่แรกแล้วของแท้เนาะค่ะไข่บ่น้อยๆอันแอดมินก็บ่เคยเห็น
โอ้ย 63 เข้ามาใกล้ๆนี่ 631
อันนี้คือเลขที่พระอาจารย์เพิ่นส่องเห็นเนาะค่ะ
โอ้ย 635 โอ้ยตาเอ้ยตา
มี4มี3มี1มี7ว่าซั่นแอดมินก็เลยวงกลมใส่ซะ
เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเอา
43กับ17 เนาะค่ะ
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
คันวิ่ง 7ก็สิ37 74
ตีซอยกันครับ เบิ่งซอยกันแล้วก็ไปใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้ออันนี้เพียงเป็นไข่ครับ ไข่ไก่ชนนะครับ
ไข่มันถือว่าเป็นศูนย์บ่
ไก่ชนนี่ไม่ใช่ว่าไก่ตัวเมียนะคือตัวผู้นะครับไข่ไก่ตัวผู้นะครับนะ
อืมไข่ไก่ผู้
ไข่ไก่ผู้
อ๋ อ
มันเป็นไก่ไก่ผู้มันไข่ไก่แม่เด้อ เอานี่ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อผู้ใดเห็นปืนตัวใดก็เบิ่งด้วยสายตาเจ้าของแล้วก็เอาไป
ตัวผู้ก็มีไข่
พิจารณาเมืองครับอันนี้คือเป็นแนวทาง ผู้ใดก็บ่เคยเห็นดอกไข่ไก่ผู้นี่เพราะไว้ว่าตั้งแต่เกิดมานี่ไข่ไก่ผู้นี่สิหน่วยซ้ำนี่แหละครับเท่าหัวโปมือนี่นะซ้ำไข่นกกระทานี่นะ
อืม
อืมน้อยแห้งเนาะค่ะเนาะ
ผู้บ่เคยเห็นก็สิว่าโอ้ยเอาไข่นกกระทามาตัวกันดอก
มันไข่นก
บ่แม่นเด้ครับขอให้เห็นกับตาครับ
ไข่นกกระทาก็ลาย
เคยเห็น
ไข่ไก่
มัน
ไข่
อืม
ไข่ไก่เนาะ
ไก่เด้อครับเป็นไข่
ไข่
ค่ะ
ไก่เด้อ
นกมันลายเนาะ
เอา
ไข่ไก่
ถ้าบ่ลายก็ขาว
อันนี้ก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ
มันคือ หย่อนหน้าหย่อนหลังจังซั่นเป็นจังได
บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเนาะค่ะเนาะเอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ทางช่องก็เป็นสื่อกลางนะคะในการนำเสนอ
วางไว้พ่อ โอ้ยวางในแน่ๆผมว่าย้านแตก มันสิได้กินทอดไข่เดะ
โอ้ยมัน
โอ้ยไว้พี่แม่กลางๆ
ข้อมูล เกี่ยวกับตัวเลขอันนี้คือเลขไข่ประหลาดเนาะค่ะ
คันว่างมันบ่เห็นตัวเลขนี่
อืม
แอดมินก็สิเอิ้นว่าไข่ประหลาดเพราะแอดมินบ่เคยพ้อ
จับไปนะ
ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยกันสุคนนะคะเนาะจดไว้เนาะค่ะส่วนเลขสิออกเฮาก็สิลืม
คือบ่นิ่ง เอ้า เห็นบ่ครับเห็นบ่เอานิ่งๆบัดนี้ก็บ่นิ่งคือเก่าว่าโยกยากโยกยากอยู่
จดไว้ก่อนนะคะเอาเลือกตัวที่เฮามักเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งดีกว่า
สวัสดีจ้า
เนาะเอาภาพนิ่งดีกว่าแน่นอนมั่นใจโอเค
ครับ